วันนี้ทำข้าวผัดกินนะคะ เช้านี้ กินกับแม่สองคน พ่ออยู่นาไม่เข้ามา เย็นๆถึงจะเข้ามา ก็จะผัดกินกับแม่ ข้าวหุงเมื่อคืนนี้เหลือ เหลือ ผัดกิน ต้องมีคะน้า หอมหัวใหญ่ เขือเทศ ซอสฝาเขียวก็หมด ใส่น้ำปลาแทน เดี๋ยวไม่พอค่อยเติม จะเค็มค่ะ ถ้า ไม่ถนัด คนจับกระทะก่อน โอเคค่ะ ข้าวผัดกินตอนเช้านะคะ คน